สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับผมเข้าสู่โลกของเอลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการรีวิวเกมนะครับเซิร์ฟเวอร์ zone4 นะครับไทยแลนด์นะครับผม zone4 ก็คือเกม zone4 อะแต่ว่าเซิร์ฟเวอร์มันต่างกันใช่ไหมเซิร์ฟเวอร์ที่เราเล่นอะตอนที่เราเล่นอะมันจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ no limit แต่เซิร์ฟเวอร์เนี้ยจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ zone4 thailand ซึ่งจะเป็นอีกเซิร์ฟหนึ่งที่เปิดแยกออกมานะครับผมก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้ก็เหลือเซิร์ฟเดียวแล้วที่เปิดอยู่ในไทยตอนนี้นะครับก็ไม่จะไม่มีมันจะไม่มีเซิร์ฟอื่นนะที่เราจะไปเล่นได้โดยเป็นภาษาไทยนะครับมันก็ยังมีเซิร์ฟเวอร์ที่แบบเล่นได้แต่แบบมันจะไม่เป็นไทยอย่างเงี้ยแล้วก็จะไม่มีคนไทยเล่นเยอะขนาดนี้นะครับก็เซิร์ฟนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟที่คนไทยเล่นเยอะที่สุดนะครับผมแล้วก็เป็นภาษาไทยเราสามารถคุยไทยได้นะครับเซิร์ฟอื่นเราจะทำแบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับก็ยังเหลือเซิร์ฟหนึ่งก็สามารถโหลดเข้ามาเล่นได้ตรงผมจะแปะลิงก์ดาวน์โหลดไว้ด้านล่างใต้คลิปนี้นะครับโอเควันนี้นะครับผมจะมารีวิวเซิร์ฟเวอร์ให้ฟังนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ zone4 thailand ครับต้องบอกเลยครับเซิร์ฟเวอร์ zone4 thailand เนี่ยไม่ใช่เซิร์ฟแท้ครับเป็นเกมที่ไม่ใช่เซิร์ฟแท้นะเป็นเซิร์ฟเถื่อนที่ทุกๆคนยังสามารถเล่นได้ยังสามารถโหลดมาเล่นได้และยังเปิดให้บริการณตอนนี้นะครับนะสามารถมาเล่นได้เลยวันนี้วันที่ 30 เดือน 10นะ30 ตุลา 2021 ก็ยังเปิดอยู่นะครับใครที่เข้ามาดูคลิปแล้วแล้วคิดว่าเกมแม่งปิดไปนานแล้วไม่มีเกมให้เล่นแล้วนะครับไม่ใช่นะครับตอนนี้ก็ยังมีเซิร์ฟเวอร์ให้เล่นอยู่นะครับ ก็ยังมีคนเล่นนะครับก็ต้องบอกว่าจำนวนประชากรก็อาจจะไม่ได้มากไม่ได้เยอะเท่ากับเซิร์ฟเวอร์ก่อนๆแบบสมัยเราเด็กๆสมัยแบบ Golden Soft อะไรเงี้ยคนจะเยอะใช่ไหมแต่เซิร์ฟเวอร์ zone4 Thailand เนี่ยก็ต้องบอกว่า เกมอ่ะมันเปลี่ยนไปตามยุคไปตามสมัยนะครับผมคนก็อาจจะเล่นน้อยลงแต่ก็ยังมีคนเล่นยังมีคนเล่นยังมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันปกตินะครับยังมี ZM ที่ยืนกด DE ยืนรับ M ยืนขาย M นะครับแล้วก็ยังมีคนรับ M อยู่เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ M จะตกอยู่ที่ประมาณ M ละ10 บาทครับ M ละ10 บาทนะ M ละ10 บาทแล้วก็จะมีทั้งหมด 3V นะครับ Village ก็จะมี 3V นะครับก็ China ก็จะมี3 China เหมือนกันก็เท่ากับว่าเราจะสามารถยืน V ได้ 3V แล้วจะสามารถยืน China ได้3 China ก็จะเป็น6นะครับเซิร์ฟเวอร์ที่เราจะไปยืนได้แล้วก็จะยังมีทั้ง Village แล้วก็จะยังมี China เดี๋ยวผมจะไปให้ดูให้หมดเลยนะว่าเซิร์ฟเวอร์เนี้ยมันแตกต่างจากเซิร์ฟเวอร์อื่นๆยังไงนะครับผมก็ต้องบอกว่าวิลเลจมันไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่าคนมันก็จะรวมๆกันอยู่ในวิลเลจพวกนี้เนี่ยอันนี้คือวิลเลจ1ก็คือ V1 นะครับก็จะมี ZM อย่างเช่น ZM ไซตามะนะครับเขาก็ยังเปิดขาย M รับ M กันปกตินะครับผมอันนี้ก็วิลเลจเนี่ยก็ยังมีคนตั้งขายของกันปกตินะครับราคา M ละ10 บาทก็เอาราคาของเนี่ยไปคูณ10เอ้ยเอาราคาของนี่ไปอะไรนะ มัน 6M เอา6เนี่ยเอา6ไปคูณ10เท่ากับ65 บาท65 บาทประมาณนี้ประมาณนี้นี่กูหลอนอะไรเนี่ยแล้ว 1M เท่ากับ10 บาทก็ต้องเอา 6.5 ไปคูณ10เท่ากับ65 บาทประมาณนี้นะครับผมหลอนนะครับสมองผมเพี้ยนไปหมดแล้วทุกวันนี้ผมทำงานเยอะนะครับผมแล้วก็นี่นะครับของมันก็ยังมีขายกันปกติเขายังมีกลุ่มซื้อขายนะจะเป็นชื่อกลุ่มว่าเซิร์ฟเวอร์ zone4 Thailand นะครับมันก็จะเป็นชื่อกลุ่มก็อย่าลืมเข้ากลุ่มนะใครที่แบบมาเล่นเกมเนี้ยเข้ากลุ่มด้วยนะเพราะอยู่ในกลุ่มก็จะมีทั้ง GM ดูแลแล้วก็จะมีทั้งพวกคนที่ขายของคนที่ ซื้อของนะครับก็สามารถติดต่อในกลุ่มได้เลยนะครับ M ก็ถ้าเขารับก็รับ 9.5 ขาย 10 อะไรประมาณนี้ราคา M มันจะประมาณนี้นะครับทุกวันนี้นะสำหรับเกมมีคน PVP ไหมอันนี้คือสิ่งที่ทุกคนแม่งถามเยอะที่สุดเลยว่ามีคน PVP ไหมตอนนี้เป็นเวลาเกือบ5 ทุ่มแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าฟรีหนึ่งให้ดูผมจะเข้าฟรีหนึ่งให้ดูเนี่ยมันยังมีห้อง PVP อยู่แต่ว่าก็ต้องบอกว่าห้อง PVP มันไม่ได้เยอะมากนะครับมันไม่ได้เยอะมากมันค่อนข้างก็บอกว่ามันน้อยเลยแหละแล้วผมแต่ว่าช่วงประมาณหัวค่ำอ่ะก็จะมีประมาณ 3-4 ห้อง 2-3 ห้องประมาณนั้นครับเรายังสามารถเล่น PVP ได้ตลอดนะครับแต่ว่าก็ช่วงดึกดึกเช้าเช้ากลางวันเนี่ยคนก็จะทำงานกันคนก็จะไม่ค่อยมาหรอกก็จะไม่ค่อยเล่นกันหรอก PVP อ่ะนะครับผมอยากเล่น PVP ต้องมาช่วงประมาณสัก6 โมง 1 ทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่มหลังจาก3 ทุ่มไปเนี่ยจะเริ่มน้อยลงแล้วจะเริ่มน้อยลงแล้วเพราะว่าคนก็พักผ่อนนะเขาคงไม่ได้เล่นเกมกันทั้งวันประมาณนั้นส่วน China อะไรใน China ที่ดีผมจะแนะนำหนึ่งอย่างใน China ที่ผมมองว่าแม่งดีอ่ะแม่งดีสำหรับคนที่มาเล่นอ่ะสำหรับสายฟรีอ่ะสำหรับที่เนี่ยมันจะดีตรงที่นี่ครับแพนด้าตัวนี้ China มันจะมีแพนด้าเซิร์ฟก่อนๆอาจจะไม่มีนะทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นแพนด้าตัวนี้ในเซิร์ฟไหนเลยเพราะว่า มันเป็น <laughs> ตรงเนี้ยผมรู้สึกว่ามันจะเป็นที่แรกของมั้งที่แรกของมั้งแต่ว่าแพนด้าตัวนี้มีความพิเศษนะครับแพนด้าตัวนี้มีความพิเศษคือมีสินค้าหรือว่ามีของที่แลกเยอะมากนะครับผมมีของที่แลกเยอะมากๆเลยนะครับเราสามารถไปลงดันนะครับเราไปลงดันแล้วเอากุญแจน่ะเอากุญแจที่เราลงดันอันนี้คือกุญแจ2คือกุญแจบัตรแดงนะเอากุญแจที่ลงดันมาแลกของที่เราต้องการได้เช่นบวก15นะลูกแก้วสุ่มบวก15เราไปลงดัน เราลงดันทั้งวันเลยแล้วได้กุญแจมา10ดอกแล้วก็สามารถมาแลกของได้จริงๆเขาไม่ค่อยแลกกันหรอกพวกเนี้ยเขาจะไปแลกของตามอีเวนต์อะเนี่ยเห็นปะกล่องพวกนี้เราสามารถมาแลกได้หมดเลยนะครับเราสามารถไปลงดันหามาได้หมดเลยนะครับพวกนี้ก็จะเปิดขายได้ครับเราสามารถมาแลกของได้เอาง่ายๆคือมันค่อนข้างดีตรงที่เราสามารถแลกของได้นั่นแหละนะครับผมแล้วก็ยังมีสำหรับสายฟรีนะมันยัง บอกยังไงดีอะการลงดันครั้งนึงอะการลงดันครั้งนึงอะเราได้เงินนะเราได้เงินประมาณสัก 100K 200K อะเราลง10รอบเราก็ได้ 2M เท่ากับ20 บาทแล้วอะเข้าใจปะนะครับเราสามารถหาเงินจากเกมนี้ได้เราสามารถหาเงินจากเซิร์ฟเวอร์นี้ได้ถ้าเราขยันนะครับผมไม่จำเป็นต้องแบบว่าเฮ้ยแม่งอยู่ไม่รอดอยู่ไม่ได้เราไม่ไหวเรามาเล่นแล้วเราต้องเติมอย่างเดียวมันก็ไม่ต้องขนาดนั้นแต่คุณต้องขยันซึ่งความขยันนั้นนะมันต้องขยันมาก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 อะครับเราลงดันเราต้องอดทนนะวันหนึ่งเรานั่งลงดันเอาขยะไปขายเอาเงิน M ที่ได้มาผสมรวมกันแล้วก็ลองดูว่าเรา คุ้มค่าบัตรไหมค่าบัตรใบหนึ่งก็ตกว่าผมรู้สึกว่าใบหนึ่งน่าจะประมาณ 40-50K ประมาณนั้นนะครับผมเราต้องขยันนะเอาง่ายๆเราขยันเราก็มีเงินแค่นั้นเองเซิร์ฟเวอร์เนี้ยแล้วก็ขายได้ด้วยนะครับเช่นเขาขายกันอยู่10เนี่ยเราไปหาคนที่เขารับ 9.5 เนี่ยเขาก็จะรับเลยประมาณเนี้ยนะครับเซิร์ฟเวอร์ Zone4 Thailand ตอนนี้นะครับผมก็สายฟรีอยู่ได้สำหรับคนที่ยังจำภาพจำเก่าๆสำหรับ Zone4 ที่แบบ status ใกล้เคียงกัน ผู้เล่นที่แบบใช้ฝีมือเดี๋ยวนี้ผมมองว่ามันค่อนข้างยากนะเราต้องมีของด้วยเรามีฝีมือด้วยแล้วเราต้องมีของด้วยเราไม่ฝีมืออย่างเดียวไม่ได้นะครับเราไม่มีของเราก็แพ้เขาเราก็สู้ไม่ได้ถามว่าห้องถอดของมันมีไหมมันก็มีห้องถอดของเล่นอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ยัง skill บวก10เขาเวล75 status ตัวก็ต่างแล้ว skill บวก10อีกไหนจะฉายาอีกเราไปเล่นห้องถอดของแล้วเจอเขาเตะ2ทีตายมันก็มีนะครับผมเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าเราก็ต้องมีของหน่อยเราก็ต้องมีของเราก็ต้องเล่นแบบไม่ต้องมีของเวอร์วังก็ได้แต่เราต้องมีของหน่อยอะเราแบบเราต้องมีติดตัวบ้างนิดหน่อยเวลก็ต้องทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปลงดันเอาก็ได้นะครับผมดันทุกวันนี้ผมจะอธิบายอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะอธิบายเลยดันทุกวันเนี้ยไอ้พวกดันเนี่ยดันต่างๆใน zone4 เนี่ยเห็นปะดันนี้ไม่ว่าจะเป็นดันนี้ดันอะไรก็ตามเมื่อก่อนเราต้องลงตามเวลถูกปะเราต้องลงตามเวล skill เราก็ต้องใส่ตามเวลเดี๋ยวนี้ไม่ต้องครับผมคุณเวล1คุณลงดันได้เวล1คุณก็ไปเลยลงดันนะครับแล้วก็ Zone4 Thailand นะครับ ตอนนี้นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เขาจะแจกหลอด EXP หลอด EXP เนี่ยสามารถทักไปหา GM ได้เลยนะครับผมต้องการรับหลอด EXP นะครับแล้วเขาก็จะบอกว่าเราต้องทำอย่างไงบ้างแล้วเราสามารถรับหลอด EXP ถึงเวล30 หรือ 10 นี่แหละผมจำไม่ได้แล้วนะครับรู้สึกว่าเขาจะปรับใหม่เป็น 10 มั้งเราก็จะเวล 10 เลยแต่เอาจริงๆคือหลอด EXP มันไม่แพงเขาไม่แพงนะครับผมขอหลอดนี่ไงผู้เล่นใหม่ขอหลอด EXP ที่แฟนเพจ โซน 4 โซนโฟ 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 THAILAND อ่ะนะครับแล้วก็ที่ผมจะให้ทุกคนทำใจอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือทุกคนอาจจะมองว่า เซิร์ฟเถื่อนไม่น่าเล่นเซิร์ฟเถื่อนผมไม่เล่นหรอกมันไม่ใช่เซิร์ฟแท้ผมไม่เล่นหรอกอันนี้ก็คือแนวคิดของทุกคนนะมันไม่เหมือนกันนะครับแต่ผมต้องบอกว่ามันไม่เหลือเซิร์ฟให้เราเล่นแล้วนะครับมันมีแค่เซิร์ฟนี้ละตอนนี้นะครับผมมันน่าจะ10 ถึง น่าจะ10 ถึง 30นะครับมันไม่เหลือเซิร์ฟไปแล้วเล่นแล้วนะครับมันจะมีเซิร์ฟเนี้ยที่เล่นแล้วก็ผมมองว่ามันเปิดมานานแล้วนะทุกคนอาจจะมองว่าแบบมันเพิ่งเปิดหรือเปล่ามันจะปิดหนีหรือเปล่าเฮ้ยนะเปิดแล้วมันจะปิดหรือเปล่าเซิร์ฟเถื่อนนะพี่เปิดมาประมาณ6ปีแล้วครับประมาณ 5-6 ปีแล้วครับนะครับก็ต้องบอกว่าเขาเปิดมาประมาณ 5-6 ปีแล้วเปิดตั้งแต่เซิร์ฟแท้อยู่แล้วก็ตอนเนี้ยเซิร์ฟแท้ปิดไปแล้วก็จะเหลือเซิร์ฟเนี้ยที่มันเป็นเซิร์ฟเดียวแล้วมันไม่มีเซิร์ฟอื่นแล้วประมาณนี้ผมเลยมองว่าถ้าเราอยากเล่น ย้ำว่าถ้าเราอยากเล่นเราต้องการที่จะเล่นเราต้องการความสนุกสนานเฮฮาและปาร์ตี้ผมเชื่อว่าเซิร์ฟเวอร์เนี่ยยังให้ความสนุกกับทุกคนได้อยู่แล้วก็ราคาของไม่ได้แพงการซื้อขายอะไรต่างๆก็ยังซื้อขายได้ปกติของซื้อได้ขายได้ M ซื้อได้ขายได้นะครับเราสามารถสายฟรีสามารถมาลงดันหา M ไปขายก็ได้ขยะขายก็ได้น้องผมมาลงดันจนมันซื้อโน้ตบุ๊กได้เครื่องนึงไงโบ๊ทอะนะครับผมมันลงดันจนมันเก็บหอมรอมริบของมันจนมันสามารถซื้อโน้ตบุ๊กได้เครื่องนึงทุกวันนี้มันก็ยังเป็นแบบนี้อยู่มันอาจจะไม่ได้หวือหวาเท่าเก่าคนไม่ได้เยอะเท่าเก่านะครับผมแต่ผมบอกว่าความสนุกมันยังมีอยู่นะครับ war ก็ยังมีนะ PVP ก็ยังมีนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับใครที่สนใจ Zone4 Thailand ก็สามารถมาเล่นได้นะทุกวันนี้นะครับแล้วก็ของในช็อปมันก็ยังปกติอะของในช็อปก็ยังปกติเราสามารถมาซื้อของแต่งตัวแต่ผมแนะนำว่าเราไปกดกับ ZM อาจจะถูกที่สุดนะครับแล้วก็ยังมีไข่อะไรต่างๆนะครับโอเค สำหรับคลิปการรีวิว patch วันนี้ก็จะไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ตามเนี้ยตามที่ผมพูดอ่ะนะครับผมโอเคเราต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนใครที่มีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถทักมาถามผมได้ในแฟนเพจ Elfzone Trinity Star สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนรีวิว patch ก็จะประมาณนี้ผมพูดอะไรหลายๆอย่างไปเยอะแล้วสงสัยอะไรต่างๆก็สามารถทักมาถามผมได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะแปะลิงก์ดาวน์โหลดแล้วก็จะแปะลิงก์แฟนเพจเกมไว้นะครับยังไงก็อย่าลืมมาดาวน์โหลดเล่นกันใครที่สนใจก็สามารถมาเล่นกันได้มาเจอผมได้ผม stream ทุกวันแล้วก็เล่นเกือบทุกวันนะครับ stream ทุกวันนี่ไม่รู้ว่า stream อะไรแต่ stream ทุกวันนะครับขอบคุณครับ